การออกแบบตราสินค้านะคะ Branding Design ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของกรอบแนวคิดนะคะในการออกแบบแบรนด์นั่นเองค่ะ การสร้างแบรนด์ใหม่ๆ ก็คือเพื่อให้มีการแจ้งเกิดในตลาดในท้องตลาดนะคะ ซึ่งการออกแบบหรือสร้างแบรนด์นั้นก็คือจะส่งผลโดยตรงกับมุมมองของลูกค้านะคะ ดังนั้นการจะสร้างแบรนด์เนี่ยให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้และก็ต้องทำตราสินค้าให้ได้เกิดขึ้นก่อน ซึ่งการทำตราสินค้านะคะ การออกแบบตราสินค้าเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนอยู่ก็คือ 1 เลยทำการ research คู่แข่งก่อนเลยค่ะทำการ research ก็คือค้นหาข้อมูล วิจัยคู่แข่งก่อนเลยว่า สินค้าที่เหมือนกับเราเนี่ยในท้องตลาดเป็นยังไง แล้วก็ดูเปรียบเทียบค้นหาคู่แข่งในตลาด หาไอเดียใหม่ๆ ก่อนจะเปรียบเทียบอาจจะดูก่อนก็ได้ค่ะว่าคู่แข่งของเราอ่ะเขามีไอเดียในการนำเสนอเป็นยังไง แล้วเราก็เอามาสร้างสรรค์แบรนด์นะคะ ซึ่งการสร้างแบรนด์ให้มันโดดเด่นเนี่ยก็จะดีกว่าที่มีอยู่ในท้องตลาดเดิมนะคะ เราอาจจะใช้รูปแบบของสื่อ รูปแบบของคอนเทนต์ การเล่าเรื่องราวนะคะ พวกนี้เอามาใช้ได้หมดเลยนะคะ ส่วนวิธีการที่ 2 ก็คือออกแบบให้มันยืดหยุ่นค่ะ การออกแบบตราสินค้าเนี่ยก็ควรออกแบบให้มันสามารถปรับเปลี่ยน เพื่อให้มันใช้งานได้ง่าย เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากเกินไปนะคะ อย่างเช่นการออกแบบ layout ไว้หลาย ๆ แบบเลย ใช้กับสื่อแต่ละประเภทนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของโลโก้ อาจจะเป็นลักษณะของการวางตำแหน่ง อาจจะวางมุมซ้ายมุมขวาของคอนเทนต์นะคะ ชนิดของสื่อแต่ละชนิดด้วย การสร้างแบรนด์ที่ดีก็เลยต้องออกแบบให้มันสามารถจดจำได้ง่ายนะคะ สื่อสารออกไปโดยการนำเสนอไอเดียที่ดี โดยการเล่าเรื่องผ่านแคมเปญต่างๆ ของแบรนด์ของเราก็ได้ แต่ไม่ใช่ให้ความสำคัญกับการออกแบบโลโก้หรือแบรนด์เป็นอย่างเดียวนะคะ พวกแบรนด์ระดับโลกที่เราเห็นกันนะคะ เขาก็จะมีการออกแบบหรือสื่อสารออกมาแบบเรียบง่ายเลย อย่างเช่น Nike เห็นไหมคะ เป็นคล้ายๆ เครื่องหมายถูกตัวเดียว Starbucks McDonald's พวกเนี้ยดูแบบเรียบๆ แต่สามารถสื่อสารได้แบบคนเห็นปุ๊บจำได้ นี่คือเขาออกแบบให้ไปเกิดความยืดหยุ่นได้ด้วยนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่ 3 เราต้องทำอะไรนอกจาก research แล้ว เราต้องดูก่อนเลยค่ะว่าใครคือกลุ่มเป้าหมายของแบรนด์ของเราที่แท้จริงนะคะ เราต้องดูก่อนเป้าหมายหลักของงานเราเนี่ยเป็นใคร ดังนั้นการออกแบบแบรนด์เนี่ยเพื่อให้ชัดเจนเลยก็คือแบรนด์เราสื่อสารไปกับใคร กลุ่มผู้สูงอายุไหม กลุ่มเด็กไหม กลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่มทำงานนะคะ แบรนด์อยากจะดึงดูดใครมาเป็นลูกค้า ไม่ควรยึดติดกับแบรนด์เราเนี่ยให้เป็นศูนย์กลางอย่างเดียวนะคะ นั่นก็คือเราเนี่ยต้องออกแบบแบรนด์จำเป็นให้ต้องเข้าใจ persona ก่อนของกลุ่มลูกค้าเนี่ย persona ลักษณะของเขาเป็นยังไง เพราะมันจะทำให้เราเข้าใจความต้องการของลูกค้า ความสนใจของลูกค้าว่าเขาใช้แบบไหน เพื่อการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ แล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าในอนาคต ทำไมถึงต้องรู้ อาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆเลย สังเกตไหมคะว่า Apple Mac ใช่ไหมคะ เดิมๆเลยเขาจะทำเป็นสัญลักษณ์ Apple iPhone หรือ Mac เนี่ยโทรศัพท์ที่แบบเรียบๆแต่ดูหรูทำไมถึงเขาออกแบบหรู เมื่อก่อนจะไม่ค่อยมีสีถูกไหมคะ เพราะอะไร เพราะคนที่ใช้ Apple โทรศัพท์ Apple iPhone เขาจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของคนทำงานที่มีเงิน ในยุคหนึ่งเป็นคนทำงานที่มีเงิน ก็จะมีแบบสีแบบโทนสีเงินทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อจะดูแล้วดูดี เพราะกลุ่มของคนทำงานเขาจะไม่ได้ใช้สีสัน แต่พอผ่านมาเราจะไม่เห็นว่าเดี๋ยวนี้ Apple ไปตีตลาดด้านของวัยรุ่นนักศึกษา เขาก็จะใช้สีสันต่างๆ ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ Mac หรือ Apple เนี่ยจะมีลักษณะที่มีสีสันมากขึ้น นี่ก็คือเขาได้กำหนดกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนนั่นเองค่ะส่วนข้อที่ 4 นะคะ แตกต่างแบบไม่เหมือนใคร ส่วนสำคัญของการออกแบบหรือสร้างแบรนด์นั้นนะคะ ก็คือทำยังไงบ้างให้มันโดดเด่นและแตกต่าง มีความพิเศษที่ไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะการวางแนวทางของแบรนด์นะคะ การออกแบบอัตลักษณ์ต่างๆ เมื่อเอามาลองเปรียบเทียบกับคู่แข่งแล้วนะคะ การออกแบบแบรนด์ของเราเนี่ยทำให้มันเห็นแล้วแบบสะดุดตาไหมเราก็ต้องดูนะคะ ลูกค้าเนี่ยเห็นปุ๊บจดจำได้เลยไหมว่านี่คือแบรนด์เรานะคะ ก็คือเห็นปุ๊บจำได้เลยว่าอ๋อนี่คือแบรนด์อะไรนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการแตกต่างแต่ไม่เหมือนใครนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 5 นะคะ การให้ความสำคัญกับโลโก้นะคะ การออกแบบโลโก้ การออกแบบรูปแบบไอคอน หรือสัญลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบตัวหนังสือตัวอักษรเนี่ยที่เอามาใช้ร่วมกันเนี่ย โดยปกติแล้วนะคะ โลโก้เนี่ยก็จะใช้รูปแบบสัญลักษณ์ อาจจะเป็นแบบไอคอนตัวเดียวๆเลยก็มีนะคะ เราจะเรียกว่าแบบ stand alone นั่นเอง บางครั้งการที่เป็นสัญลักษณ์ตัวเดียวเลย ไม่มีข้อความไม่มีอะไรเนี่ย มันก็จะทำให้เห็นว่าเหมือนเป็นมืออาชีพเนาะ แต่ก็ดูแล้วมันก็เหมาะเหมือนกันกับบางแบรนด์ ซึ่งแบรนด์ระดับโลกบางอย่างเนี่ยที่ใช้กันมาแบบยาวนานแล้วนะคะ ไม่ว่าจะแบรนด์ที่เราจดจำได้อย่างเช่นโลโก้ของ Facebook โลโก้ Facebook บางทีก็เป็นตัว F ตัวเดียว บางคอนเทนต์ก็จะเป็น FB ซึ่งเราเห็นแล้วว่า FB บางทีเอ้ย FB แบตเตอรี่หรือเปล่า แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเห็นสีแบบนั้น ข้อความแบบนั้นเรารู้เลยว่ามันคือแอปพลิเคชันของ Facebook Twitter ใช้ตัวนก มันก็เป็นแบบนั้นมาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วเราเห็นปุ๊บเรารู้เลยว่ามันคือ Twitter หรือแม้กระทั่ง Nike ที่อาจารย์จะนิยมยกตัวอย่างเลย Nike เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนเครื่องหมายกาถูก หรืออาจจะเป็น Microsoft หรือ Apple ถ้าหากแบรนด์เราเนี่ยไม่เป็นที่จดจำในตลาดนะคะ เราก็ต้องคิดถึงการที่เราจะเอามาออกแบบรูปแบบไอคอน หรือเอาสัญลักษณ์มาใช้ร่วมกับตัวหนังสือก็ได้ ถ้าอาจจะเป็นรูปสัญลักษณ์ตัวเดียวไม่มีตัวหนังสือ ถ้าเราแบรนด์เราใหม่เนี่ยบางทีลูกค้าอาจจะมองไม่เห็นจำไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะคะ ดังนั้นถ้าเราเริ่มต้นในตลาด เราอาจจะออกแบบแบรนด์โดยที่จะมีไอคอนหรือสัญลักษณ์ แล้วก็มีข้อความตัวอักษรอยู่ก่อนก็ได้ ดูให้มันเหมาะสมเพื่ออะไรคะ1ก็คือให้ลูกค้าจดจำได้เลยเพราะแบรนด์เราใหม่เราอาจจะต้องใช้ทั้งสัญลักษณ์และก็ชื่อแบรนด์ซึ่งแบรนด์ที่เก่าๆหรือคนที่รู้จักกันมาเนิ่นนานแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีนะคะใช้ทั้งสัญลักษณ์และข้อความอย่างเช่นโลโก้ Chanel หรือ Lexus เป็นต้นนะคะแล้วก็ยังมีโลโก้อื่นๆเช่นเดียวกันนะคะต่อมาข้อที่ 6 สื่อสาร brand message ให้ชัดเจนนะคะซึ่งการออกแบบแบรนด์เนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็ต้องแบบมีข้อความที่แสดงถึงตัวตนของแบรนด์ของเรานะคะว่าคุณคือใครเป้าหมายเนี่ยคืออะไรแล้วก็คุณค่าอะไรที่จะสื่อให้เห็นว่าแบรนด์เรามีคุณค่ายังไงยิ่งเราทำสื่อสารให้มันชัดเจนขึ้นเท่าไหร่แบรนด์เราก็จะโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะการที่ออกแบบมันจะไม่ใช่แค่ออกแบบโลโก้นะคะแต่มันเป็นการเล่าเรื่องของแบรนด์เรื่องราวนะคะ brand story ทั้งหมดเลยอาจจะถ่ายทอดมาในรูปแบบของอัตลักษณ์ทั้งโลโก้สีตัวอักษรสโลแกนภาพที่ใช้ดังนั้นนะคะการออกแบบก็เลยจำเป็นต้องมีรายละเอียดของแบรนด์นะคะแล้วก็นำมาออกแบบให้เหมาะสมด้วยค่ะเมื่อเรามีข้อมูลแบบนี้แล้วนะคะเราก็ต้องมาทำข้อที่ 7 ก็คือการทำ brand guideline นะคะ brand guideline เนี่ยจำเป็นต้องมีไว้เสมอนะคะเพราะว่าทุกๆแบรนด์เนี่ยเหมือนกับเราต้องมีคู่มือหรือเป็นคัมภีร์เลยคัมภีร์ในทางธุรกิจเลยนะคะเพื่อสื่อสารออกไปว่าแบรนด์ของเราเนี่ยมีข้อกำหนดอะไรบ้างต้องใช้องค์ประกอบอะไรต้องใช้สื่อรูปแบบไหนใช้อะไรและควรทำยังไงให้มันมีอะไรที่ต้องทำมีอะไรที่ไม่ควรทำนะคะเพราะบางแบรนด์บางบริษัทนะคะเชื่อไหมคะว่าบางบริษัทสีแดงเบอร์กานีใช้ไม่ได้เป็นสีที่ไม่ถูกชะตากับบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีข้อกำหนดเลยว่าแต่ละแบรนด์ต้องใช้สีรหัสไหนสิ่งไหนที่ไม่ควรทำตรานี้ห้ามไปวางที่ต่ำห้ามไปวางบนหญ้ามันต้องมีข้อกำหนดไว้นะคะในด้านของงานกราฟิกโลโก้มีกี่แบบแบบไหนเอาไปใช้แบบไหนโลโก้แบบที่1ต้องไปใช้แบบทางการนะโลโก้แบบที่2เอาไปใช้ในหนังสือที่ออกไปประกาศแล้วเราจะเอาไปใช้ในสื่ออะไรได้บ้างและจำเป็นต้องมีสิ่งที่จำเป็นต้องมีเลยก็คือจุดมุ่งหมายของแบรนด์ของเราวิสัยทัศน์พันธกิจและก็ที่สำคัญก็คือต้องมีคุณค่าต่างๆเข้าไปอยู่ในคู่มือนั้นด้วยเห็นไหมคะว่าเพียงแค่นี้เนี่ยการออกแบบและการสร้างตราสินค้าให้มันโดดเด่นเนี่ยให้ไม่ซ้ำใครเนี่ยและที่สำคัญเนี่ยต้องสามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะคะเพราะว่าแบรนด์ไม่สามารถอยู่เราได้อย่างยืนยาวนะคะอย่างไรก็ตามเราต้องดูแบบพวกบริบทไม่ว่าจะเป็นการตลาดสภาพการตลาดทางด้านเทคโนโลยีนะคะเทรนด์ต่างๆเศรษฐกิจแม้กระทั่งกลุ่มเป้าหมายของเราที่เปลี่ยนไปนะคะเราก็เลยจำเป็นต้องมีความยืดหยุ่นและสามารถปรับเปลี่ยนแบรนด์ให้มันทันสมัยได้เสมอซึ่งทุกคนเนี่ยคงได้เคยได้ยินอยู่แล้วคำว่า rebrand นะคะเพราะนักออกแบบตราสินค้าเนี่ยก็เลยจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจแนวคิดในการออกแบบกระบวนการต่างๆนะคะแล้วก็หลักการในการออกแบบตราสินค้านั่นเองค่ะ